โอเคครับ
ไม่เห็นหน้า
หลังจาก EP แรกนะครับ EP แรก ที่เรา
ไม่เห็นหน้า
unbox นะ unbox ตัว DJI นะครับ ตัว DJI รุ่น MINI SE นะครับ วันนี้นะครับ จะมาทดสอบบินให้ดูนะครับว่า ตัวนี้ครับโดรนไซส์ MINI ไซส์ขนาดเท่ากับฝ่ามือนะครับ มันจะบินง่ายหรือเปล่านะครับ บินง่ายไหมนะครับ รีโมทนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเอารีโมทมาเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์ก่อนนะครับ โทรศัพท์ใช้เป็นตัว iPhone
หก
6 นะครับ iPhone 6 นะครับ
อ่ะต่อให้พ่อสิ อ่าต่อโทรศัพท์
ตัวโทรศัพท์นะครับ แนะนำให้ปิดพวกสัญญาณ Wi-Fi Bluetooth สัญญาณโทรศัพท์มือถือ ให้หมดก่อนนะครับ นะมันจะได้ไม่กวนสัญญาณ จากรีโมทของเรานะครับ โอเค การต่อก็ไม่ยากครับ มันจะมีตัวสาย Lightning อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ Lightning นะครับ เราก็เสียบเข้ากับ โทรศัพท์เลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาหมุนตัว จอยสติ๊กก่อนนะ
อ่ะแล้วถ้าเป็นรุ่นอื่นไม่ได้เหรอ
เราจะให้
มันได้แค่ iPhone เหรอ
ตัว Android นะครับ
Android ได้ไหม
ตัว Android ลองโหลดมาแล้วมันเหมือน แอปมันยังไม่สนับสนุนเนาะ ผมลองโหลดมาใส่กับตัวของ
แล้วสายล่ะ
Oppo ไม่ได้นะครับ เชื่อมต่อไม่ได้เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับ
แล้วมันชาร์จแบตให้ด้วยไหมถ้าต่อแล้ว
ตัวกล่องมันเขียนว่าไอโฟนนะตัวกล่องมัน
อ๋อเหรอคะอ๋อ แล้วมันชาร์จแบตให้ด้วยไหม ถ้าสมมติว่าเราต่อ
ไม่ชาร์จนะครับ
อ๋อ
นี่ไม่ชาร์จ
งั้นแบตโทรศัพท์เราต้อง ยังไงคะ ใส่แล้วเหรอ อ๋อทำไมเร็วชุง อ๋อ ก็หนีบเข้าไปแล้วก็เสียบสายเลยใช่ไหม
โอเค
ยังไงต่อคะ
โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เราก็ใส่โทรศัพท์เข้าไปนะครับ ก็กดเปิด รีโมทก่อนนะครับ เปิดรีโมทก็กดเช็คก่อนนะครับ เห็นไหม
เห็น
กดเช็คก่อนนะครับ กดครั้งหนึ่งนะครับไฟขึ้นนะครับ แล้วก็กดแช่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไม่มีเสียง
เป็นอัน มีเสียงนะครับ
กรี๊ด
ต่อไปก็เปิดตัวโดรนนะครับ นี่เราตัวโดรนขึ้นมา
แล้วโดน เปิดตรงไหนคะ
ตัวโดรนนะครับ ตัวโดรนจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ปุ่มนะครับ เราก็กดเหมือนเดิมครับ กดครั้งหนึ่ง ปึ๊บ เช็คไฟแล้วก็กดแช่อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะดังแคกอันนี้คือ
อุ้ย
โอเคนะมีเสียง
กลัวละ
ดื้อๆอันนี้คือ นะครับไฟยังนะครับยังไม่เชื่อมต่อเนาะ
พร้อมใช้งาน
โอเคถือไว้ก่อน ถือไว้นะครับแล้วเราก็มาเปิดแอปที่ใช้ในการบินก็คือมันจะมีใน Play Store นะครับแอปที่ชื่อว่า DJI Fly นะครับ DJI บินนั่นเองนะครับ
ไม่เห็น
อันนี้ก็คือรีโมทกับตัวโดรนเชื่อมต่อกันแล้วไฟตรงนี้มันก็จะ ไม่กระพริบนะครับ มันก็จะนิ่งไปเห็นไหมครับมันจะไม่กระพริบพริบพริบแล้วนะครับ มันจะไม่กระพริบ
โอเค แล้วไฟที่โดนแล้วค่ะ
ไฟที่โดนก็จะไม่กระพริบนะครับ เห็นไหมครับ
ยังกระพริบเลย
ไฟที่โดนก็จะเป็นเขียวๆแล้วจะไม่ขึ้นแดงนะ
เขียวเข้ม
เขียวเข้มนะ ขึ้นมาแล้วมันจะเชื่อมต่อจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ โอเคตัวโดรนก็จะขึ้นมานะครับ
สะท้อน
แอปนะครับในการใช้งานครั้งแรกเนี่ยมันต้องมีการลงทะเบียนแล้วก็ตั้งค่าก่อนนะครับจะได้นะครับเราก็กด Go File เลยนะครับ Go File โอเคครับ มันก็จะบอกอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับต้องเช็คโดรนก่อนนะครับ โอเคครับตามมาครับผมในการสตาร์ทนะครับดูที่จอยนะครับ การสตาร์ทนะครับเราจะกดตรงหน้าจอตรงรูปขึ้นบินนี่ก็ได้นะครับหรือจะกดตรงจอย นี่นะครับแต่ตรงจอยปลอดภัยกว่านะครับก็คือกดลงนะครับ กดลงพร้อมกันสองฝั่งนะครับแล้วก็ดึงเข้าหาตัว
Take off.
เป็นการสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่คือสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับแล้วเราก็จะ take off ขึ้นนะครับ take off ก็ยกฝั่ง ซ้ายนะครับดันขึ้นไปนะครับค่อยๆดันขึ้นไปนะครับ
ได้
The home point has been updated.
นี่ครับโดรนก็จะขึ้น
Please check it on the map.
บินไป นี่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวกด ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปนะครับ ถ่ายวิดีโอแล้วก็กดถ่ายวิดีโอ
มีรถมามีรถมาจัดมีรถมา
ขึ้นแล้ว
อืม
ตัวหมุนตัวนี้นะครับมันหมุนตัวนี้จะเป็นตัวหมุนปรับมุมกล้องนะครับ ปรับมุมกล้องนะ
ไม่เห็นนะ
ปรับก้มเงยนะครับ
ในโทรศัพท์ไม่ชัดนะคะมันแสงสะท้อน
แบตอ่อน นี่ครับแบตอ่อนก็จะกลับจุดขึ้นบินอัตโนมัตินะครับ มองเห็นหรือเปล่า
มาแล้วมาอย่างเร็ว
มาเร็วมาก
โอ้
โอ้โห เร็วมาก
เลย เลย
เลยเลยเลย
นี่ครับ แบตอ่อนก็กลับจุดขึ้นบินอ่ะ กลับมาจุด
เอามีนกมา
นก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 
นก
นี่นะครับ Return Home อัตโนมัตินะครับ
เร็วมาก
โดรนจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ
เร็วมาก มาเร็วมาก
มาอย่างเร็วอ่ะนึกว่าจะเลยไปตกน้ำซะแล้ว
มาเร็วมากเลย
รีบจอดไม่งั้นจอดไม่ได้
โดรนจิ๋วแต่แจ๋ว ไม่ตรงจุดเดิมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจุดเดิมเราขึ้นตรงนี้เนาะ ใช่ไหมห่างจุดเดิมประมาณสัก2 เมตรนะครับ นะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ
บ๊ายบายก่อน
ในคลิปต่อไปจะไป
จะได้ขับเหรอ
แนะนำวิธีการนะครับว่าการมีโดรนเนี่ยอย่างถูกต้องตามกฎหมายต้องทำยังไงบ้างนะครับเนาะ นี่ครับผมกำลังดำเนินการอยู่นะครับ โอเคตอนนี้ก็ถือว่าบินง่ายนะครับบินง่ายมากมือใหม่สามารถบินได้เลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบา
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ
ย
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ขอไว้เพียงเท่านี้นะคะ